สวัสดีครับ กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคนครับดลยาแสงทองนะครับ วันนี้เตรียมตัวขับรถกลับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เพื่อที่จะไปอ่าฉลองงานวันเกิดวันคล้ายวันเกิดของดนเองนะครับ ในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนะครับก็คือมื้ออื่นนะครับก็ตรงกับมื้อเกิดพอดีเพราะว่าดนเกิดวันที่ ยี่สิบ <laughs> ก็เลยบ่ได้ไปไล่รอบที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เนาะนาริตะไลฟ์นะครับ แจ้งอาจารย์แพรวพราวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ส่งกำลังใจให้ทีมงานนักแสดงแสงทองฟินแลนด์ แล้วก็แขกรับเชิญทุกๆท่านนะครับ ที่ขึ้นบนเวทีในวันนี้ ก็ขอให้ทุกอย่างสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับทำให้โชว์ทุกๆอย่างก็ขอให้ดีเยี่ยมทุกสิ่งทุกอย่างเด้อเป็นกำลังใจให้ทีมงานนักแสดงสุขุสุคนแล้วก็เป็นกำลังใจ มอบความสุข มอบความอบอุ่นให้กับแฟนคลับแสงทองฟินแลนด์นำกันแล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามนะครับ ติดตามแฟนเพจของดลยาแสงทอง หรือว่าจะเป็นในส่วนของ Facebook ส่วนตัวของดนเองนะครับ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้นะครับ